สวัสดีทุกๆคนค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองในภาษาไทย แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักสมาชิกแต่ละคนกันก่อนค่ะ 1. นางสาวกนกอร แสงเขียว 2. นางสาวจุฑาทิพย์ สุดทัง
3. นางสาวนภาพร กรมพมัย 4. นางสาวน้ำพุฟ้า
ศรีริคำ 5. นางสาวนิธินาถ ดวงแก้ว 6. นางสาวศศิธร ศรีสัน
พวกเรามาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย
ต่อไปนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหา พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย คำคล้องจอง คือคำที่มีสระเสียงเดียวกัน และมีคำในมาตราตัวสะกดเดียวกัน แต่พยัญชนะต้นต่างกัน อาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ เรามาดูคำคล้องจองชนิดแรกกันค่ะ นั่นก็คือคำคล้องจองสระ คำคล้องจองสระ คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน การมีคำคล้องจองสระจะช่วยให้การเขียน หรือการพูดมีความไพเราะ จดจำง่าย และเป็นพื้นฐานสำคัญในการแต่งบทร้อยกรอง ยกตัวอย่างไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่า ไถ ใบ เกา เสา มีตัวสะกด เช่นคำว่า บ้าน จาน กด รถ สระอะ ได้แก่ กะ ขะ จะ ดะ ตะ ปะ อะ คะ สระอา ได้แก่ กา ตา นา หา ขา ยา สระอี ได้แก่ ดี ที ปี สี มี ผี สระอู ได้แก่ งู ดู ปู รู หู สระเอา ได้แก่ เขา เดา เรา เหา เสา สระไอ ได้แก่ ไป ไข่ ไฟ ไหม้ ได้ ใน ใบ ไหว ต่อไปเป็นคำคล้องจองเดียว และมีตัวสะกดมาตราเดียวกัน ยกตัวอย่างมาตราตัวสะกดแม่กง และแม่กล คำคล้องจองที่สะกดด้วยมาตราแม่กง คือคำพยางค์ที่มีตัวสะกดด้วยงอ ตัวอย่างคำว่า ลิง คล้องจองกับ ยิง วิ่ง หญิง จริง ดัง คล้องจองกับ วัง นั่ง รั้ง ขัง เมือง คล้องจองกับ เปลือง เรื่อง เครื่อง เหลือง คำคล้องจองที่สะกดด้วยมาตราแม่กล คือคำพยางค์ที่มีตัวสะกดด้วยนอ ตัวอย่างคำว่า กลอน คล้องจองกับ ขอน ตอน ช้อน สอน กลิ่น คล้องจองกับ หิน ริน ลิ้น สิ้น เหมือน คล้องจองกับ เรือน เฉือน เกลื่อน เลื่อน นอกจากนี้คำคล้องจองก็มีหลายพยางค์อีกด้วยนะคะ มาดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันดีกว่าค่ะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์คือคำที่ออกเสียงครั้งเดียว มีเสียงสระเดียวกัน มีมาตราตัวสะกดเดียวกัน ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ เช่นคำว่า กลอน สอน ช้อน ถอน งอน ต่อมาเป็นคำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์คือพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้ามีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไป เช่น ยินดี ปรีดา ปราโมท เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันบ้างนะคะ ยินดี ปรีดา ปราโมท กลุ่มคำเหล่านี้มีคำว่าดี คล้องจองกับคำว่าปรี ดา คล้องจองกับคำว่าปรา เรามาดูคำคล้องจองสามพยางค์กันต่อค่ะ คำคล้องจองสามพยางค์คือกลุ่มคำสามพยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มคำขึ้นไป ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้า มีเสียงคำคล้องจองกับพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังถัดไป เช่น ดอกดาวเรือง เหลืองอร่าม ช่างงามจริง และนี่ก็คือแผนผังคำคล้องจองสามพยางค์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ดอกดาวเรือง เหลืองอร่าม ช่างงามจริง ในกลุ่มคำเหล่านี้มีคำว่า เรือง คล้องจองกับคำว่าเหลือง อร่าม คล้องจองกับคำว่าช่าง และสุดท้ายก็คือคำคล้องจองสี่พยางค์ คำคล้องจองสี่พยางค์คือกลุ่มคำสี่พยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มคำขึ้นไป ที่พยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้า มีเสียงคำคล้องจองกับพยางค์ที่สอง หรือพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สามของกลุ่มคำที่อยู่ถัดไป เช่น พี่น้องจากไป อาลัยจริงๆ เหนือกว่าสิ่งใด ใจพี่คิดถึง นี่คือแผนผังคำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ ตัวอย่าง พี่น้องจากไป อาลัยจริงๆ เหนือกว่าสิ่งใด ใจพี่คิดถึง ในกลุ่มคำเหล่านี้มีคำว่าไป คล้องจองกับคำว่าลัย จริง คล้องจองกับคำว่าสิ่ง ใด คล้องจองกับคำว่าใจ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจกันไหม งั้นเรามาทำแบบทดสอบกันค่ะ
คำถามทบทวน คำถามข้อที่ 1 ลักษณะสำคัญของคำคล้องจอง คือข้อใด เฉลยคำตอบ ตอบข้อคอควาย เป็นคำที่ใช้สระและตัวสะกดมาตราเดียวกัน คำถามข้อที่ 2 คำในข้อใด คล้องจองกับคำว่ากา เฉลยคำตอบ ตอบข้อกอไก่ ขา คำถามข้อที่ 3 รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา คำคู่ใดเป็นคำคล้องจอง เฉลยคำตอบ ตอบข้ององู จั่วกับชั่ว อธิบายเพิ่มเติมค่ะ คำว่าจั่วกับคำว่าชั่วเป็นคำคล้องจองสระที่เหมือนกัน คือสระอัว คำถามข้อที่ 4 ภูเขาเราสองจุดจุดจุด โจรเติมคำในช่องว่าง เฉลยคำตอบ ตอบข้อคอควาย มองเพลิน อธิบายเพิ่มเติมค่ะ คำว่าสองคล้องจองกับคำว่ามอง คำถามข้อที่ 5 โลกของเรานี้ จุดจุดจุด มากด้วยคุณค่า โจรเติมคำในช่องว่าง เฉลยคำตอบ ตอบข้อคอควาย มีดีหลายหลาก อธิบายเพิ่มเติมค่ะ คำว่านิ้ง คล้องจองกับคำว่ามี คำว่าหลาก คล้องจองกับคำว่ามาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ทำแบบทดสอบกันได้ไหมเอ่ย
เรามีเพลงคำคล้องจองมาฝากทุกๆ คนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของการร้องเพลงคำคล้องจองค่ะ ซึ่งเพลงของเรานะคะมีชื่อว่า ดอกไม้แสนสวยค่ะ ไปฟังกันเลย ดอกไม้แสนสวยเราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูกพันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่งสวยยิ่งสิ่งใด ทุกคนคะร้องไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูกพันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่งสวยยิ่งสิ่งใด เก่งมากเลยค่ะทุกคน
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ